สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะหลายๆคนเนี่ยสอบถามมาเกี่ยวกับแคลเซียมเยอะขึ้นนะคะ อาจจะเริ่มแบบ อยากฟื้นฟูร่างกายนะคะ เพราะว่าหรือบางคนอาจจะมีอาการปวดนู่นปวดนี่ปวดข้อหรือว่าปวดเอวปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้เรื่องของแคลเซียมเริ่มมีผลมากขึ้นนะคะ ซึ่งหลายคนก็ถามว่าแล้วแบบเราจะสามารถกินได้จากอะไรนะคะ ที่ทำให้แคลเซียมให้กระดูกของเราแข็งแรงหนาแน่นนะ ไม่ล้มง่าย ล้มแล้วไม่ กระดูกหักง่ายนะคะ แล้วก็ไม่เปราะมากเกินไปนะคะ จริงๆมันอยู่ในอาหารค่อนข้างเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นนมที่หลายๆคนรู้อยู่แล้ว แต่ว่าบางคนก็มีปัญหาเรื่องของการทานนมนะคะ ทานได้ไม่มากหรือท้องผูกหรือแพ้นะคะ เราก็สามารถสวิตช์ไปกินอาหารประเภทอื่นได้ เช่น กุ้งตัวเล็กตัวน้อยนะคะ ปลาตัวเล็กตัวน้อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางคนก็รวมไปถึงกะปินะคะ หรือว่าพวกใบชะพูคะน้านะคะ พวกนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะมีแคลเซียมสูงนะคะ หรือบางคนอย่างที่รู้กันก็พวกงาดำนะคะ งาดำก็จะมีแคลเซียมสูงอยู่แล้ว ซึ่งจริงๆพวกนี้เราสามารถใช้วิธีการบริโภคสดๆเข้าไปได้เลย ก็คือสามารถกินทำกินเองได้ แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เป็นคนที่แบบกินอาหารมีเวลาว่างในการเลือกอาหารมาก หรือว่าแบบไม่ค่อยสะดวกค่ะที่จะแบบว่ามานั่งกินแบบอาหารสุขภาพมากอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบเน้นแบบกินเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะสวิตช์ไปการใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมเข้าไปนะคะ ก็จะช่วยให้เรื่องของแคลเซียมเนี่ยเราไม่ขาด แล้วก็กระดูกเราก็จะแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ฟันด้วยนะคะ แล้วก็ลดอาการปวดกระปิดกระป๊อดปวดอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถช่วยลดได้เหมือนกันทำให้กระดูกแข็งแรงเวลาล้มก็จะไม่หักง่ายเปราะง่ายนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับแคลเซียมนะคะ